ทีเซอร์สุดร้อนแรง ดัน MATE THE SERIES กระแสพุ่ง เซ้นส์จับคู่ยูริเกรซโอ๋เอ๋ลงจอ ปล่อยทีเซอร์ออกมากระชากใจแฟนคลับยูริ เกิร์ลเลิฟมาพักใหญ่ปฏิเสธไม่ได้ว่าร้อนแรงเหลือเกิน ดันกระแสให้ MATE THE SERIES MATE THE SERIES พุ่งปรี๊ดเสียงตอบรับล้นหลามทั้งจากฝั่งไทยและนานาชาติที่ให้ความสนใจจดจ่อรอวัน ออกอากาศฉบับเต็มงานนี้เซ้นส์เอนเตอร์เทนเมนต์ไม่รอช้าผนึกกำลังอมรินทร์ทีวี ช่อง 34 และวีวีรีบปล่อยของทันที MATE THE SERIES สร้างจากนิยายยูริสุดฮิตติดเทรนด์และได้รับความนิยมสูงสุดในโลกโซเชียล ฝีมือนักเขียนชื่อดังเจ้าของนามปากกา ชาโอพลานอย เจ้าปลาน้อย เรียงร้อยเรื่องราวจากตัวหนังสือมาโลดแล่นอยู่ในจอ ฝีมือผู้กำกับซีรีส์วายและยูริแถวหน้าของเมืองไทย ฤทธิ์ผดุง สมาจารย์นำแสดงโดยเกรซบุษริน วงลีนนท์และโอเอพรชนกธีรวรรณจับมือกันจัดหนักเข้มข้นตั้งแต่ EP แรกกับเรื่องราวความรัก มิตรภาพ ระหว่างหญิงสาวสองคนที่ต่างกันสุดขั้ว พวกเธอเป็นเพื่อนรักที่ต้องเลื่อนสถานะมาเป็นคนของใจ ทั้งที่ปฏิเสธมาตลอดว่าไม่ใช่ แต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ความจริง เรื่องย่อ เอิงเอยแสดงโดยโอเอพรชนกธีรวรรณหญิงสาวผู้มีปมกับความลับที่เก็บซ่อนไว้ไม่ให้ใครรู้ กับเก้นหลงเพื่อนรัก แสดงโดยเกรซบุษริน วงลีนนท์หญิงสาวผู้เกิดมาเพียบพร้อมทุกอย่าง กับสถานะหัวใจที่ไม่ชัดเจนแต่ดันหวั่นไหว เมื่อได้เจอหน้าเพื่อนเก่าที่ไม่ได้พบกันมา10 ปี ขับเคี่ยวกับคู่ยูริที่รู้หัวใจตัวเองสุดๆอย่าง ดอกฝ้าย แสดงโดยปุยฝ้ายในประพร ประเสริฐศรี สาวสวยที่มีความติดในตัวมองโลกมองชีวิตอย่างเข้าใจเป็นเจ้าของร้านคาเฟ่กับ หมอมีน แสดงโดยป๊อปปี้ปาลิตาวิสิตศักดิ์หมอสาวสุดเท่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจ เป็นคนรักของดอกฝ้ายคู่แรกต่างกันสุดขั้ว ส่วนคู่สองก็รักกันสุดใจ แต่ใครจะทำให้แฟนคลับคู่จิ้น ได้ฟินจิกหมอนมากกว่ากันไปลุ้นรักกับพวกเขาได้ใน MATE THE SERIES MATE THE SERIES ทุกวันอังคารเวลา 22:37 น.ทางอมรินทร์ทีวีช่อง 34 และออนไลน์เวอร์ชั่น uncut บนแอป VV เริ่มตอนแรกเสาร์ที่วันที่ 26 พฤศจิกายนนี้รวมถึงติดตามความเคลื่อนไหวของซีรีส์ได้ทาง facebook.com มาเตทีซีรีส์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาเตทีซีรีส์คลิกลิงก์ชมตัวอย่างซีรีส์ได้ทาง https://drive.google.com/drive/folder/1xc-woodcat2p_WHMMPMFGL 6dxbg ซีรีส์ MATE THE SERIES เล่าถึงเรื่องราวความรักมิตรภาพของเอิงเอยแสดงโดยโอเอพรชนกธีรวรรณหญิงสาวผู้มีปมกับความลับที่เก็บซ่อนไว้ไม่ให้ใครรู้กับ เก้นหลงเพื่อนรัก แสดงโดยเกรซบุษรินวงลีนนท์หญิงสาวผู้เกิดมาเพียบพร้อมทุกอย่าง กับสถานะหัวใจที่ไม่ชัดเจนแต่ดันหวั่นไหวเมื่อได้เจอหน้าเพื่อนเก่าที่ไม่ได้พบกันมา10 ปีขับเคี่ยวกับคู่ยูริที่รู้หัวใจตัวเองสุดๆอย่าง ดอกฝ้าย แสดงโดยปุยฝ้ายในประพรประเสริฐศรีสาวสวยที่มีความติดในตัวมองโลก มองชีวิตอย่างเข้าใจเป็นเจ้าของร้านคาเฟ่กับหมอมีน แสดงโดยป๊อปปี้ปาลิตาวิสิตศักดิ์หมอสาวสุดเท่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจเป็นคนรักของดอกฝ้าย